กุหลาบ โอ้โหเกลียดท่าดมมันมากเลย
สงสัยน้องแป้งมันขี้สงสัยเดี๋ยวจะดม
ไม่ต้องสงสัย ยัย
ใครเป็นเงา
กุหลาบอย่าทำแบบนี้ พี่ไม่ชอบ
บอกพี่เพชรอย่าทำเป็น
อย่าทำแบบนี้กุหลาบ ไม่ชอบ ไม่อยากเห็น โอ้โห ยั่วจริงจังเลยตัวนี้
กินนมจากเต้า
ไม่ชอบ
เดียวเดียวเดียว
โอ้โห จะไม่จะกระเดีย ไม่ชอบอย่ามายุ่งกับพี่
บอกแกอย่าทำเป็น
จะหยุดนะ โอ้โห โอ้เอดีจังเลย จะหยุดไหม จะหยุดไหมไม่หยุด หยุดดีนะ
อุ้ยตายแล้ว พี่เพชร
ทำไม โอ้โห
มือหัวหา
ไม่เจ็บเลยเหรอ
จะเจ็บได้ยังไงล่ะหน้าด้านขนาดนี้
โอ้โห
พี่
กุหลาบ
ตบหนูเหรอ
ใช่พี่ตกเจ้า
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยว ทำไมร้องน่าเกลียดนี่เนี่ย
อะไร
ร้องซะน่าเกลียดเลย
น่าเกลียดอะไรล่ะพี่
เจ็บจริงปะเนี่ย
ก็เจ็บมากแต่ว่าคันหูไม่รู้มันอะไร
เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วพี่
โอ้โห ได้ตัวนี้ไม่เบาเลย นี่
อีกที
ทำไมทำไมสู้เลยนะ
นี่นอนที่จ้าเลยพี่คันหูจะพี่ไปแล้ว
ไม่สนใจหรอก ไม่อยากเห็นพี่ไม่อยาก ปิดตาก่อน
โอ้โห เป็นไม่มาก คันหูไม่รู้มันอะไร
อย่าทำแบบนี้
เอา
พี่ไม่ชอบ
มันก็ไม่หา นะ
อันก็เก่าซะ
พูดที นะ
เฮ้ยอย่ามายั่ว
ดู
พี่ไม่ชอบ
อย่างนี้
ออกไป
เราจะแทงไปอย่างนั้น
พี่ไม่ชอบเลยบอกว่าไม่ชอบ
ไม่
ไม่ชอบ
อ้าว แม่ หน้ามัน
ทำโชว์เลย
ไม่รู้มันอะไร
ไม่หยุดใช่ไหมไม่
เอาจะตี โอ้
เจ็บหรือยัง เจ็บหรือยัง
จะไม่ ไม่เจ็บ
โอ้โห ถอดหมดแล้ว สีถุงเท้ามากเลย
สวยค่ะ พี่
ทำไม
ตบรอบสองแล้วนะ
ยังไงก็ไม่สนใจ
แน่ใจ
แน่
งั้นมาฟังเพลงนี้หน่อย
เพลงอะไร อุ้ย
เช
โอ้โห โอ้
ชอบไปแค่เป็นแค่พูด
เชียวว่าแน่นอน
ไม่ชอบเราหัวใจบอกหน่อยเธอดีนะ
ไม่ชอบ เฮ้ย ลุ้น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 
ไม่เลิกไม่เลิกเลย
โอ้โห ไม่ทัน จะหยุดไหม จะหยุดไม่หยุดไม่หยุด
อะไรจะเกิดขึ้นชมไปเรื่อยครับท่าน
จะเบี้ย ฮะ กุหลาบ กุหลาบ พี่ไม่ได้ตั้งใจ